ด้วยเทคโนโลยีนะครับที่มีอัตราเร่งหรือ accelerate ที่มันก้าวกระโดดและไปไกลได้ขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นการทำงานหรือแม้แต่การเรียนก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันกันทั้งนั้น วันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศสถานศึกษานะครับ ฉะนั้นจะพามาดูการศึกษาแบบใหม่ที่เป็นทางของโลกอนาคตครับ จะหน้าตาเป็นยังไงเราแบไต๋ให้ดูเลย เริ่มเล่าจากโลกการทำงานกันก่อน ยุคใหม่นี้นะครับ ปรับตัวไปเยอะแล้ว โดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ ก็มีการประกาศนโยบาย Hybrid Working คุณผู้ชมครับ การทำงานแบบคู่ขนาน อย่าง Google นี่เขาประกาศชัดเจนนะครับ พนักงานเข้าออฟฟิศ สาม วัน แล้วก็ทำงานออนไลน์ สอง วัน อย่างแบไต๋ผมเอง ในฐานะ ซี อี โอ ผมก็แบ่งเลยนะครับ บอกว่าเกินครึ่งไม่ต้องเข้าทำงานออนไลน์ได้ เพราะว่าผมเห็นประโยชน์จากการไม่ต้องมาที่สถานที่หรือสำนักงานซะอย่างเดียวแล้วนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนนักศึกษาก็ได้รับการปรับตัวเหมือนกัน โลกทำงานเขาเรียกว่า Hybrid Working สำหรับการเรียนวันนี้เขาเรียกว่า Blended Learning ก็คือการผสมผสานการเรียนทั้งรูปแบบออนไลน์และ ออนไซต์ คือสถานที่นะครับในห้องเรียนเดิมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนแหละครับจะต้องมีการเชื่อมต่อนะครับทำระบบออกแบบรูปแบบการเรียนอย่างดี แล้วก็ให้ช่องทางการสื่อสารเกิดขึ้นระหว่างผู้เรียนกับเพื่อนที่เรียนวิชาเดียวกัน รวมถึงอาจารย์ผู้สอนในแต่ละวิชาด้วยครับ ซึ่ง Blended Learning นะครับก็เป็นสิ่งที่นำมาใช้จริงแล้วนะครับในสถาบันชั้นนำของโลกอย่าง Harvard University University of Pennsylvania หรือแม้กระทั่ง Columbia University ในนิวยอร์กนะครับก็ศึกษาวิจัยกันมาหลายปีครับจนมั่นใจในข้อดี ข้อดีของ Blended Learning ก็คือช่วยยกระดับประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้สูงขึ้นไปอีกครับอ้าวทำได้ยังไงคุณผู้ชมครับแต่ละวิชาอันหลากหลายนี้ความเข้าใจหรือวิธีการเรียนรู้ต่างกันถูกไหมครับ ฉะนั้นวิชาไหนที่เป็นออนไลน์ อันนี้เหมาะมากกับวิชาที่ต้องการสมาธิ การจดจ่อ หรือแม้กระทั่งการทบทวนในสิ่งที่พูดไปแล้วตลอดเวลา รวมไปถึงการอัปเดตความรู้ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกนะครับในชั่วโมงเรียนนั้น ในขณะที่การเรียนแบบออฟไลน์ หรือเรียกว่า onsite ก็ได้มาอยู่ในสถานที่ อันนี้เหมาะกับวิชาที่ต้องฝึกปฏิบัตินะครับ ต้องหยิบจับเครื่องมือเข้าใจในโครงสร้าง และก็รวมไปถึงการพบปะปฏิสัมพันธ์กับผู้คน อันนี้ก็สามารถมาเรียนแบบผสมผสานกันได้ ซึ่งสิ่งที่เป็น Blended Learning นี้นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีความพยายามในการที่จะคิดพัฒนาปรับปรุงกันมา แต่พอมีสถานการณ์โควิดครับ โอ้โห ดีเลย กลายมาเป็นตัวเร่งนะฮะ ทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จเป็นจริงครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่มหาลัยกรุงเทพนะครับ ก็ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีความพยายามในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดแหละครับ ก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาสู่พื้นที่การเรียนรู้ตามสิ่งที่ตัวเองชอบ ตามนิยามของ The Creative University นะครับ หรือมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ ฉะนั้นเนี่ยสามารถจะแปลเปลี่ยน passion มาเป็นความสำเร็จได้ ซึ่งจากสถานการณ์ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยก็เอานี่แหละครับ Blended Learning เอามาใช้ ผสมผสานกันกับ Active Learning เดิมที่มีอยู่แล้วด้วยนะครับ กลายเป็นคำใหม่กลมๆว่า BU Blended ห้า ซึ่งทำมาก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซะอีกนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาขยายความกันหน่อย BU Blended คืออะไร ผมได้แขกดีมากเลยวันนี้ เป็นรองอธิการบดีอาวุโส ด้านวิชาการนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรรเสริญมิลินทสูตรครับ ผมได้ยินว่าคำว่า Blended Learning เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่า BU Bangkok University เอามาทำให้เป็น BU Blended ฉะนั้นต้องถามหาที่มาที่ไปครับว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราจะมีการเรียนการสอนยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดตัวหลักสูตรของเราเนี่ยทิศทางมันผิดมันก็ไปผิดใช่ไหมงั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเราเราทบทวนกับทุกๆหลักสูตรที่ที่มหาลัยกรุงเทพกำลังทำอยู่ว่า
อืม อืม อืม
job domain เขาเป็นแบบนี้จะต้องสกัดเอาตัวองค์ความรู้สกัดเอาตัว skill
อืม
สกัดเอาตัว attitude อะไรเข้ามาใช้ในการเรียนนะครับ
อืม ก็คือเริ่มจากการตั้งคำถามก่อน
ใช่ใช่ครับ
และสมมติฐานนี้ฟังดูก็เข้าท่าเลยนะครับ
ครับซึ่งก็ก็เป็นเรื่องที่เราคิดเองไม่ได้
อืม
นะฮะเราเราต้องถามภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม
อ่าว่าต้องการอะไรอ่า
ว่าเขามองว่ายังไงเขาต้องการอะไรยังไง
ครับ
อย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่ามหาลัยเนี่ยผลิตไปโดยที่ไม่ดูเลยว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันผิดที่ผิดทางแน่นอน
อืม จริง
แล้วเรากำลังสร้างคนที่ออกไปแล้วเขาไม่มีที่อยู่
อ่า สุดท้ายเราจะได้คนที่จ่ายค่าหน่วยกิตเพื่อออกไปให้บริษัทจ่ายเงินเดือนเพื่อสอนอีกที
ใช่ครับคุณหนุ่ยก็ทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเปิดให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นเยอะใช่ไหมแล้วบางครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้ได้หรอกที่ว่าเราจะสร้างศาสตร์บางอย่างแล้วก็จะต้องเป็นแบบเนี้ยไปโดยตลอดใช่ไหม
อ่า เป็นไปไม่ได้เลย
อ่ะ ฉะนั้นการที่เราทำให้มันเกิดการบูรณาการระหว่างสาขาเนี่ยมันเปิดทางเลือกให้เขาอาจจะเจอโอกาสใหม่ๆแล้วก็ผสมผสานสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ
อืม โอ้เยี่ยม ไม่ได้ฟิกว่าเขามาเรียนที่ faculty นี้แล้วหรือคณะนี้แล้วต้องรู้เฉพาะเรื่องนี้
จะต้องเป็นแบบนั้นใช่ใช่
ผสมผสานกัน
ใช่ใช่
ฉะนั้น blended learning นอกจากสูตรวิธีการเรียนในออนไลน์มา on site ก็มีการผสมผสานศาสตร์ด้วย
ครับ เรามองณปัจจุบันนะฮะเราเราแยกเป็นห้าชิ้นส่วนอันแรกเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วว่าการเรียนลักษณะที่เป็นเลคเชอร์เมื่อก่อนเราก็จะพบว่าเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ในห้องเรียน
อ่า ฮะ
นั่งฟังไป
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็จดเจอจดไป
จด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  ครับ
สมมุติว่าวันนั้นคุณหนุ่ยเกิดปวดฟันขึ้นมานะฮะ
ฮะ มาไม่ได้
มาไม่ได้หรือว่าต้องมาทนเรียนมันไม่มีสมาธิหรอกครับที่จะเรียนลักษณะแบบนั้นนะครับตอนนี้เราทำสามแบบ
อ่า เห็นด้วยฮะ ครับ
นะฮะเรามีทั้งแบบที่ยังเป็น onsite แบบเดิม
ครับ
บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าการได้นั่งเผชิญหน้ากันเนี่ย
อ่า
มันทำให้ตัวเองเนี่ยมีสมาธิ
อ่าตั้งใจ
มีระเบียบในการเรียนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ทำให้มีความเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
นะครับเรามีรูปแบบที่สองที่เราเรียกว่า virtual classroom
ครับ
virtual classroom นี่คือว่าถ้าเกิดคุณสะดวกอยากมานั่งฟังคุณมานั่งฟังแต่ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกเราไลฟ์
อืม อืม อ๋
นะงั้นงั้นคุณฟังจากที่บ้านได้ แบบนี้ก็ทำให้เขากำหนดเวลาแน่นอน เขาตั้งใจแล้วว่าจะมามาเรียนอันนี้ในช่วงเวลาแบบนี้
ประหยัดเวลาเดินทางไปได้มากนะฮะ
ประหยัดเวลาเดินทางได้มาก
แล้วก็น่าจะเรียกว่าช็อปวิชาได้เยอะขึ้นเพราะว่าจากห้องนี้จบเวลาปุ๊บดูตารางปุ๊บไปต่ออีกห้องได้เลย
ใช่ใช่ เขาสามารถไปต่อได้ และในขณะเดียวกันแบบที่สามก็คือแบบที่เป็นเป็นออนไลน์ไปเลย ส่วนผสมที่สองมันคือเรื่องของ
อ่า
tutorial เมื่อก่อนเนี่ยครูทำหน้าที่แบบเดียวเลย คือทั้งสอนทั้งโค้ชทั้งอะไรต่างๆนาแล้วครูก็มักจะกลัวว่าไอ้เนื้อหาเนี่ยมันจะสอนไม่ทันถ้าบางครั้งลืมโค้ชเราคิดว่าการ
ฮะ ครับ ฮะ
tutorial เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก แล้ว tutorial เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จากตัวผู้สอน
ฮะ ครับ
อย่างเดียว
ครับ
มันสามารถเกิดขึ้นในกลุ่มของนักศึกษาได้ เราพบในโลกความจริงเนี่ยครับเด็กเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาเรียนกันเองใช่ไหมฮะเขาเขาเอาเนื้อหามาเรียนเขาเก่งเขารู้ธรรมชาติว่าแบบไหนเนี่ยที่จะทำให้เขาเข้าใจง่ายขึ้นฉะนั้นตรงนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่เราต้องเปิดพื้นที่
อืม อ่าแล้วเก่งด้วยนะ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะขยายมันได้ว่าทำให้มันเป็นตั้งแต่กลุ่มที่มาเจอครู กลุ่มที่เข้าไปเจอกันเอง กลุ่มเล็กกลุ่มน้อย
อืม อืม
เปิดตรงพื้นที่ของแพลตฟอร์มเอาไว้ ให้เขาสามารถที่จะสร้างกลุ่มและคุยกันได้
ครับ
ในช่วงเวลาที่เขาเหมาะสม
อืม
แบบนี้มันก็จะทำให้ตัวการ coaching หรือการ tutorial เนี่ยมันได้ผลมากยิ่งขึ้น
โอ้ เยี่ยมเลย
นะครับส่วนที่สามก็เป็นส่วนของที่เราใช้คำว่า Home Studio เราคงจะพอทราบแล้วว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยให้ความสำคัญมากกับการทำงานลักษณะที่เป็นโปรเจกต์
อืม
เป็นการที่ทำงานที่ได้ลงมือลงไม้ทำจริงๆนะครับ
อาถูก
แต่ว่าคำถามก็คือว่าไอ้การทำงานแบบลักษณะแบบนี้มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นเหรอ
ครับ
นะครับมันทำที่บ้านไม่ได้หรือไงนะครับ
อืมก็จริงอืม
รวมทั้งข้อดีมันอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่ที่เราสามารถจะพบได้คือว่ามันเป็นการเชื่อมโยงครับคุณหนุ่ยว่าฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยซึ่งคุณอาจจะไม่เคยสำรวจมันว่ามันสามารถเอามาทำประโยชน์หรือสร้างคุณค่าอะไรได้เนี่ยมันเอามาทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างภาควิชาศิลปะการแสดง จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เขาเรียน การแสดงอะไรต่างๆเอ็กซ์ไซส์ต่างๆเนี่ยก็ต้องมาที่โรงละคร
อา theater ต้องอยู่ในโรงละคร อืม
การลองทดสอบการแสดงเนี่ยจากบ้าน หรือที่บ้านเขาข้างๆมีวัดเนี่ยมันเป็นการปฏิสัมพันธ์กับพื้นที่
อืม
มันเป็นการดึงเอาเรื่อง
อ๋อไปเล่นในชุมชนเลย
ใช่ฮะมันเป็นการดึงเอาสิ่งที่เขาสามารถจะหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยได้จากสิ่งแวดล้อมของเขาจริงๆเนี่ยขึ้นมาได้ ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นจุดที่ดีที่จะทำให้มิติในการที่เห็นว่าฝึกไปเนี่ยสุดท้ายต้องใช้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้งั้นแบบฝึกหัดหลายๆอย่างถูกออกแบบใหม่นะครับให้โปรเจกต์เนี่ยมันเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวของคุณ
ครับ เยี่ยมเลย
นะครับแบบที่สี่นะครับเป็นลักษณะของการเรียนแบบ
อืม
onsite จริงๆ มันมีเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งแน่นอนคุณอยู่ที่บ้านคุณคงไม่มีหรอกแต่ว่าเพื่อที่คุณจะจบไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่าง
ครับ
perfect สมบูรณ์เนี่ย
ครับ
คุณต้องเรียนรู้การใช้ แต่ขณะเดียวกันมุมแบบนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องเป็นที่ที่เดียวที่คุณมาฝึกหัดได้ สิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้มันเกิดโอกาสเพิ่มเติมก็คือว่าการเชื่อมโยงกับ Ecosystem หรือกับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม อืม
เขาสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ experience บางอย่าง ได้จับต้องบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นของจริงๆนะจากภาคธุรกิจจากภาคอุตสาหกรรมได้นะครับอันนี้ก็ถือเป็นการ
อืม
onsite อีกแบบหนึ่งนะที่เป็นการผสมผสานระหว่างในมหาวิทยาลัยแล้วก็นอกพื้นที่มหาวิทยาลัย
อืม อืมใช่เลย
นะครับส่วนสุดท้ายที่เรามองก็คือเรื่องของ
อ่า
Master Class เราได้เรียนกับตัวจริงที่เขามีประสบการณ์จริงๆมันให้ทั้งการที่จะเชื่อมโยงถ่ายทอดประสบการณ์ที่เรายังไม่มีให้เราสามารถจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้เร็วขึ้นในขณะเดียวกันผมว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งใหญ่มากกว่านั้นคือว่ามาสร้างแรงบันดาลใจ
ฮะ อืม ทีนี้ Master Class เมื่อกี้ผมร้องว้าวออกมา เพราะว่าส่วนตัวก็ได้ยินว่าโอ้โหระดับโลกนี่ทำกันเยอะ ได้ยินครั้งแรกนี่เป็นคลาสบน Facebook สมัครไว้ด้วยนะฮะโอ้โหระดับโลกมาเรียนเลยรอนฮาร์วาร์ดมาสอนสปิลเบิร์กมา
ผมก็ไปดูเหมือนกัน ฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ข้อโชคดีก็คือว่าความที่เราเป็นมหาลัยที่ก็มีอายุเก่าแก่มานานพอสมควร
ครับ
เราก็สะสมพันธมิตร
อืม
นะครับจากภาคการศึกษาและภาคธุรกิจเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแต่ขณะเดียวกันการเปิดพื้นที่ออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะได้เวลา
ครับ อืม
จากทั้งนักธุรกิจหรือ professor ในแต่ละประเทศเนี่ยมาได้ไม่ยากนักเขาไม่ต้องเดินทาง
ฮะ ตอบ ตอบรับง่ายขึ้น
ใช่เขาไม่ต้องเดินทางโอ้ตอบรับง่ายขึ้นมากครับคุณหนุ่ย
เออ <laughs>
เรามี professor จากอังกฤษจากอะไรต่างๆนาที่มาช่วยเราในการที่จะออนไลน์เข้ามานะครับ
อ่ายินดีเลย
บางทีเราได้ทีมเข้ามาด้วย
อ่าครับ
นะครับอย่างกับมหาลัยบางมหาลัยเนี่ยณตอนนี้เราดึงเอาทีมของผู้เรียนเข้ามาด้วย
ครับ
คือมาเรียนด้วยกันไปเลย
อ๋อคือเขาก็ต้องสอนของคนของเขา
นะฮะคือ ใช่
ฉะนั้นมา join session อยู่ในออนไลน์คลาสเดียวกัน
ใช่ ใช่
ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเผลอๆได้ดีเบตด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องฮะได้ดีเบตได้ทำงานร่วมกัน
ใช่ไหม อ่า
นะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นโอกาสที่สำคัญมากว่าเมื่อมันเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วเนี่ยก็ใช้ช่องทางแบบนี้ทำให้มันเกิด connection กันขึ้นทำให้มันเกิด community ใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เป็นผลตามมาจากเรื่องของของ
โอ้ อืม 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 อืม
Master Class
โอ้โห ฟังดูแล้ว BU Blended นี่เป็นทางของโลกอนาคตจริงๆนะครับ ทีนี้อนาคตหลังจากนี้อีก อาจารย์สรรเสริญเตรียมอะไรไว้อีกไหมครับ
สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราเองเราก็ต้องตรวจสอบ
ครับ
ทุกอย่างให้ให้รอบคอบเพราะว่าเรากำลังทำงานกับเรื่องของคนสิ่งที่เรากังวลเนี่ยมีสามอย่างที่ต้องมองก็คือว่าคนในฐานะผู้สอน
ครับ ครับ ครับ
จริงๆผู้สอนและผู้ออกแบบหลักสูตรเนี่ยพร้อมขนาดไหน
ครับ
ผู้เรียนพร้อมขนาดไหน
อืม อืม
เทคโนโลยีพร้อมขนาดไหนนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาเยอะมากเลยกับการที่เราจะทำเวิร์กช็อปย่อย
อืม ฮะ
กับครูผู้สอน
ครับ
นะครับเปลี่ยน mindset เขา
อืม
ทำให้เขากระโดดออกมาจากรูปแบบวิธีคิดการเรียนการสอนแบบเดิมๆมหาวิทยาลัยแบบเดิมๆออกมาให้ได้โชคดีว่าโควิดมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำแบบของเดิมไม่ได้
อืมอืม อ่าดีจังดีจัง
ยังไงยังไงเขาต้องเปลี่ยนแต่คราวนี้เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอย่างไรให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดหรืออย่างที่บทบาทที่ว่าครูคนเดียวคุณอาจจะถนัดเลคเชอร์
อืม
คุณไม่เคยทำเรื่อง coaching เลยทำยังไงจะทำงานกันเป็นทีมเวิร์กเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ครับ โอ้ เพิ่มทักษะของครูได้ด้วย
ใช่ ฉะนั้นอันเนี้ยเราเราวางเป็น step step ไปว่าเราจะค่อยๆสร้างคนของเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดความพร้อมนี้มากที่สุดนะครับ
ครับ โอ้
เทคโนโลยีแน่นอนว่าคุณหนุ่ยทราบว่าเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก
จริงครับ
นะครับทำยังไงให้มันมีความพร้อมที่ที่ดีที่สุดและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราใช้แพลตฟอร์มต่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราเชื่อว่า มันสามารถเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนเนี่ยได้มาก แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าผู้เรียนเองนะครับถ้าเกิดเขาไม่พร้อมเราคิดวิธีการให้ให้ดียังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับเขา
ฮะ
หรือสุดท้ายมันก็กลายจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราคิดวิธีการใหม่มาแต่ก็วิธีการแบบเดียวแหละหนึ่ง
อืม
standard จับยัดเข้าไปใส่ทุกคน
อ่าฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ งั้นทำยังไงให้ตัวความยืดหยุ่นเนี่ยของสิ่งที่เราทำเนี่ยกับความต้องการผู้เรียนเนี่ย
อืม
มันเข้ามาประสานกันได้ก็ดีที่สุด และผลลัพธ์ตกที่เขามากที่สุด
ครับ
ฉะนั้นการทำความเข้าใจกับผู้เรียน
อ่า
การค่อยๆ ปรับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของเขาไปเนี่ยเพื่อจะให้เขามีรูปแบบการเรียนการสอนแบบที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งเป็นระบบที่เรากำลังสร้างอยู่
เยี่ยมเลย
ฉะนั้นนั่นคือเฟสของการที่เราพยายามที่จะพัฒนา BU Blended Learning เนี่ยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ
อ๋อ โอ้โห วันนี้ผมเต็มอิ่มเลยกับคำตอบเรื่อง BU Blended Learning นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้ที่ผสมผสาน แล้วก็ทำให้ออนไลน์ ออฟไลน์ ออนไซต์มาปรากฏเป็นจริง เพราะมี Master Class ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณรองอธิการบดีมาก ๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรรเสริญมิลินทสุนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหนุ่ยครับยินดีมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถามนักศึกษาบ้างนะครับอาจารย์ว่าไว้ดีขนาดนี้นักศึกษาเขาคิดยังไง
เอาเลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็คือมี onsite แล้วก็ออนไลน์ ออนไลน์เขาก็จะมีแพลตฟอร์ม อย่างเช่น Zoom รองรับให้นักศึกษาเข้าไปเรียน แล้วก็เปิดกล้องเหมือนกับเรียนจริงเลยค่ะ เนื่องจากชั้นปีที่ สอง เรียน programming coding เป็นหลัก แล้วก็อยู่หน้าจอคอมเป็นหลักอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ มันสะดวกกับตัวนักศึกษาแล้วก็ตัวอาจารย์อยู่แล้วค่ะ
จะมีทั้งการแบบว่าประชุมออนไลน์ครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็ยังต้องมาเจอหน้ากันที่มหาวิทยาลัยด้วย หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ อาจจะไปเรียนรู้จากแบบสถานที่จริง ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบธุรกิจนี้เขาทำแบบนี้จริงๆนะในทุกวิชาเลยนะครับจะเป็นการเรียนสลับกันครับอย่างเช่นคลาสนี้เรียนออนไลน์ ต่อไปพอ week หน้าอย่างเงี้ยครับก็ไปเรียนเป็น onsite ครับ
หนึ่งหนูแบบว่าสามารถกลับมาดูคลิปย้อนหลังในเนื้อหาที่หนูแบบไม่เข้าใจได้ หนูสามารถเรียนได้ทุกที่อะค่ะแล้วหนูจะมีเวลาแบบส่วนตัวมากขึ้นในการที่จะแบบเอาเวลาตรงนี้ไปพัฒนาตัวเองอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ
ทีนี้มาถึงข้อสังเกตของการเรียนการสอนแบบ BU Blended กันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เตรียมระบบการเรียนไว้ค่อนข้างดี ทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite สถานที่นี่หายห่วงนะครับ ใครที่เป็นศิษย์เก่าหรือเรียนปัจจุบันก็ทราบดีว่าดีเยี่ยมขนาดไหน ในเรื่องของออนไลน์ครับ อันนี้ต้องพึ่งพาขนาดไซส์หน้าจอของตัวคุณแล้วล่ะครับ ฉะนั้นถ้าผู้เรียนมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จออาจจะเล็กเกินไป การดูมือถือซะทั้งหมดในทุกรายวิชาอาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องหาอุปกรณ์ปลายทาง พร้อมการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เร็วพอเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราจะเรียนสอนกันได้อย่างปกติและมีความสุขที่สุด ทั้งหมดนี้แต่ละคณะแต่ละวิชาก็มีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็สามารถออกแบบให้อยู่ในแนวคิด BU Blended เดียวกันนี้ได้ครับ และนี่แหละครับรูปแบบการศึกษา BU Blended ที่ผสมผสานนะครับเพื่อจะปลดปล่อยศักยภาพของนักศึกษาออกมาฮะแล้วก็สามารถที่จะดีไซน์การเรียนรู้ให้ทันยุคนะครับยุคสมัยที่บัณฑิตใหม่จบแล้วต้องทำงานจริงได้แล้วก็รับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและตลอดเวลาแบบนี้ได้สมกับคำว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ครับ